โรงเรียนนะครับ วันละประมาณ
ค่ะ
2,000 กว่า
ค่ะในเรื่องของขลุงรัชดาภิเษกก็มีการสอดส่องนะคะ
ใช่
ในส่วนความอนุเคราะห์นะคะจากท่านธนพลอัตมานะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะคะซึ่งวันนี้ท่านไม่สามารถที่จะมาร่วมงานได้ นะคะ
ครับก็ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับครูอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ ว่างนะครับตอนนี้ได้เลยนะครับก็เข้าไปร่วมพิธีนะครับ ครับก็คุณครูนะครับทุกท่านนะครับที่ว่างนะครับไม่ได้ทำภารกิจอยู่ในเต็นท์นะครับก็ขอเชิญเข้าไป ร่วมพิธีเกียรติในพิธีเปิด ได้ที่ห้องศิลปะนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับของโรงเรียนนะครับ นะครับก็ไปรายงานตัวได้ที่ห้องโสต นะครับขอเชิญ นะเข้าไปที่หอประชุมฉลองปีกาญจนาภิเษกนะครับ ครับก็ขอต้อนรับท่านผอ.อนนท์สุภาพจิตนะครับท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สำหรับโรงเรียนที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่ คุณครูนะครับนำรายชื่อนักเรียนมารับ บัตรอาหารได้ที่กองอำนวยการได้นะครับ
ค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจันทบุรีเขต2นะคะ
อย่างน้อยโรงเรียนละ2ท่านนะคะเข้าร่วมพิธีเปิดในหอประชุมด้วยนะคะก็ต้องขอความอนุเคราะห์นะคะทุกๆโรงเรียนนะคะถึงแม้ว่าเราจะ
สราวุธ สุขลักษณะศึกษากรท่านนายอำเภอขลุงนะคะท่าน ได้เดินทางมาถึงยังบริเวณพิธีเรียบ
นั่ง พักตามอัธยาศัยนะครับ คุณทุกท่านเลยนะครับขอเชิญนั่ง ที่เก้าอี้ได้เลยนะครับ